คนจังหวัดอุตรดิตถ์จะทราบถึงประวัติของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะ แล้วก็อนุสาวรีย์ก็มีหลายแห่งให้สักการะนะ ที่มีความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ก็จะมีการสร้างอนุสาวรีย์ ที่นี่ก็เช่นกันนะปากทางที่จะไป อำเภอพิชัยนะ ถ้ามาจากพิษณุโลกก็เลี้ยวซ้าย ไปทางพิชัย ถ้ามาจากอุตรดิตถ์ก็เลี้ยวขวา ก็สร้างมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ ท่านพ่อพญาพิชัย ซึ่งเป็นทหารเอกของพญาตากนะ พญาตาก อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ตรงจุดนี้ก็จะมีทั้ง พญาตากแล้วก็ท่านพ่อพญาพิชัยนะ สององค์ที่สร้างไว้ตั้งงาน ไว้สำหรับคนสักการะผ่านไปได้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะ มองไกลๆก็จะเป็นจุดเด่นนะเป็นจุดเด่น ที่นี่ก็ ผมได้มีโอกาสมาก็ตอนที่กำลังสร้างอยู่นะวันนี้มาสร้างเสร็จแล้วก็ได้ทำไว้เพื่อให้สักการะนะมีคำบูชา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือไก่นะ เป็นบุคคลมาบนมา ศาลกล่าวมาขอพรก็ มาบนด้วยรูปปั้นไก่ รูปปั้นไก่เพราะว่าสมัยก่อนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะเล่นไก่กันเนาะ เล่นไก่กัดปลาชกมวยเนี่ยเป็นเป็นกีฬาของลูกผู้ชาย ผ่านไปผ่านมาก็ มาสักการะท่านได้นะฮะท่านพ่อพญาพิชัยกับพญาตาก ตอนนี้ค่อยถอดรองเท้านะเดินไปก็ โดยรอบมีทั้ง กลองแล้วก็ปืนนะ ปืนใหญ่เนาะก็มีไก่ พญาตากก็จะทรงม้า เป็นอนุสรณ์ว่าเป็นนักรบนะเป็นนักรบ ที่ ตั้งแต่สมัยช่วงต่อของ กรุงธนบุรีเนาะแล้วกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนนี้เป็นช่วง เย็นพอดีนะประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆนะแสงอาทิตย์ก็ ส่งมาทำให้เห็น ภาพของ พระองค์ดู บึกบึนดู เคร่งขรึมนะดูเคร่งขรึม พื้นที่นี้เป็นพื้นที่บริเวณกว้างขวางนะนอกจาก นี้ก็จะเป็นที่พักรถนะมีที่สักการะ ต่างๆนะตามและที่ศรัทธามีคลองน้ำ รอบบริเวณอนุสาวรีย์นะ แล้วก็ปลูกดอกไม้นะต้นมะลิเนาะ อุตรดิตถ์เรามีอนุสาวรีย์ท่านพ่อนี่หลายแห่งนะ ที่ไปมาก็มีทั้งตัวอำเภอตัวจังหวัด แล้วก็มีที่วัดที่อำเภอตรอนนะแล้วก็มีที่ วัดคุ้งตะเภานะแล้วก็มีหลายๆที่ ก็สร้างเป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงนะระลึกถึง